สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะฮะที่ช่องเราน้อย₺APEN OFFICIAL นะครับ
เมื่อคืนขับรถไม่ไหวก็เลยนอน
โอ้
นอนไหน
ปาจีนเลย
นี่หยังของมึงวะมึงมาทางไหนอีกาเมื่อวานเนี่ย มาทางไหนเมื่อวานเนี่ย
อันไหน
สุขีลงปากทรงชัยบ่
เข้าปากแมน
อันอุโมงค์มันใส่ได้หรอบ่
เออ
โอเค
เขาก็ใส่ได้แต่มันนำถ่วมสิ
เอออีหามึงมันทำสวนอุโมงค์กูได้ถามว่ากูจะกลับวันที่เจ็ด
ใส่ได้อยู่
วันที่หกโอเคแสดงว่ามันใช้ได้แล้ว ปอใสอยู่ไหนนะใครเห็นปอใสบ้างอ่ะ
แห้งกามันเบิดระบอก
เห็นปอใสไหมคะ
แห้งกามันเบิดระบอก
อยู่ในถุงเด
เอาอีพวกเขาเตนี่
โอเควิคลินิกเปิดผม คลินิกปลูกผมเปิดหรือยังเนี่ย ยังไม่เปิดหรอกโอเคค่ะ โอเค ผ่านคลินิกปลูกผม อุ้ยเรามาผ่านบ้านพักบางแค
ผู้เอ๋ตีล่าน้อยเนี่ย
เรา ผ่านบ้านพักบางแคนะคะ
มาหนีผ่านบ้าน
อุ้ย
ครับ
น้ำหาปอใสก่อน
เป็นหยัง
แสนวิวอีกแล้วปอใส
กับก็อุ้งยิงฮะ
เออ
ไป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 
แสนวิวนี่คลิปประมาณนี่เออ
บ่ พอใส่แล้วคือดังไงวะ
โอ้ย เราดังเด้เขาจะมาขอน้ำหาเราตัวนี้
แล้วดังกว่าดาราอีกเลย
ดัง ดังกว่าอันอุ๋งอิงกับแม่นปอไซนี่ล่ะ
แล้วคือดังแท้
จาก
คลิปได้นี่แสนวิวเลยติ
คลิปล่าสุดแสนวิว
พอใสนี่นะ
เออให้ข้าจะได้หลายปะนี่หนีอีกซ่าจะพึ่งมา
คู่แข่ง
มาเมื่อฮะ
คู่แข่งอุ้งอิงเลยได้นี่
ครูแข่ง
สวัสดีค่ะ
พ่อใสนี่นะ
ปอใส
ผู้นี้นะ
แมนคอยบ่ได้ว่าเลยนะอาจารย์ขอจะให้เบิ่งอีหลีหมู่บ้านนี่เอา
บอกอีหลีบอก
บอบอไอ้การใช้ไทยไทยคลิปประมาณหาคลิปนี่แหละ
นี่เอานี่เอานี่เอาขอสิเบิ่งเอา
แมน
ได้ทีละคลิปหนึ่ง
เบิ่งเบิ่งเอา
แมน
คลิปล้อคนเบิ่งดี
พ่อใสเนี่ยนะ
เออขอยบ่ได้เว้าเลยแนวนี่เมื่อนั้นเมื่อข่อยถ่ายคลิปที่แรกของเราเนาะโอ้ยเอาเน็ตก็เคยบ่มี
โอ้
บ่ได้เบิ่งบ่เนาะนี่นี่มื้อนั้นนี่มื้อนั้นใช่มื้อนั้น
เมื่อคืนนี่ที่ที่กอดกันเลยนี่แหละ
ใช่ละมื้อหนึ่งใช่นอมื้อหนึ่งนอนี่นี่คลิปอันนี้คลิปหนึ่งนี่ 64,000 นี่
หกหมื่นสี่
นี่เมื่อคืนนี่แสนหนึ่งนี่นี่
แสนหนึ่งป้า
แสนหนึ่งปอใสดารา
พอใสแสนแตกครับพี่น้อง
แล้วก็ขอแกล้งกาวให้เขาเขาจะทำชุด
แต่ว่าเอาสูตรมาแล้วเมื่อนี่ก็สิไล่เมียคือเก่าเออ
เป็นหยังนะ
เอามันจังสิได้แสนอีกนี่
ไม่ได้
ได้แสนแสนวิวแล้วห้าม
นี่
เออ
วีนนะ
นี่ที่กลับบ้าน นี่
บ่อยู่สามสี่มื้อเด็กน้อยเขามีความสุขเขาเฮฮาไหล
นี่ นี่
มามื้อเดียวเด็กน้อยกินข้าวก็บ่ลง
เออ โอ้ย
เด็กน้อยกินข้าวก็บ่แซ่บ
มันกินข้าวแบบกินข้าวว่าแสบ ฉันว่าฉันฉันว่าอยู่กินข้าวแสบมันบอ
ฮะ แซ่บเจ้ามานี่เด็กน้อยกินข้าวบ่แซ่บยายหนุ่ยเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บผงชูรสเขาก็มีความสุข
เออแต่พอใส่บอยูนบ่
เออ ให้เจ้ามาผงชูรสเทลงเป็นหม้อเขากับบ่อยากไปตักเอามันบ่แซ่บเขาบ่อยากกิน
บ่แซ่บบ่ ไม่ได้ถามเขาที่แซ่บบ่ลูกเห็นหน้าพอใส่
แสบบอแสบบอ
โอ้ย
เห็นหน้าแม่
โอ้เลอ
เฮ้ยเอาดีหลาย
กินฮอดกินฮอดบ่มีคนด่า
คุณน่ะ คุณน่ะ
เออ
ส้มดีแล้วนะ
กูเริ่มบ่เชื่อแล้ว
บ่แม่
วัดว่าเสียแหละ
กูเริ่มบ่เชื่อมันว่ามีคนด่านี่แหละ
หาแม่กินหอดพ่อแม่แล้ว
เออ เออ เออ
มันพ่อแม่แล้ว
เออ
มันมาใส่แล้ว
เออ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปนี่สิขึ้นเนาะนี่เนาะ
แสนวิวบ่
นู่นมาถ่ายรูปเลยนี่หายไปไหนมาหายไปไหนมาถ่ายเลย
ใส่
หายไปไหนหายไปไหนมา
นี่ไง
นี่เหรอ
อ๋อ
ไปซื้อไปทำกางเกงนักมวย
เลอโอ้นางไปเล่นงานมา
ถ้าจะไปบิวงาน
ผู้ลางคนซาว่าโอ๊ยปอใสลงแล้วพุ่น กลับไปหาผู้อันอีพอวีรอพงคือเก่าแล้ว
ไปไม่พยวีสบอ
กลับไปหาพยวีแล้ว
ยืมคน
เขาแหงซาอยู่แหงข่อยแหงเห็นข่าว เขาออกข่าวว่าอั่นข่อยว่ามันเจ้าหัวหน้าวงกับนางเอกสาว
เย่เย่เย่นะ
เออข่อยว่าเจ้าสิกลับไป
ฉันไหวผมเหรอเด้ฉันจะเป็นนางเอกสาวเหรอเด้
ว้า แหงบ่เห็นปอใสอู้แหงบ่สบายใจเนาะวันพี่สาวสิกลับไปฟ้อนผู้ไทยเนาะ
จะเล่าไปโพด เออ มาแล้วเด้อค่ะ
โอ้ย
กินฮอดเด้อ
<laughs> ไอ้นาย
มาแล้ว
เอาเอาลอง
ว้าย
เอาแรงอยู่นะ
ตั้งสี่แล้ว
คนหนึ่งซาว่าลงอยู่
เขาแทงตามาลงอยู่
เออ เขาบ่เห็นหน้าหลายมื้อ
มาแล้วค่ะมาหาแล้วค่ะ นี่ไง หัวหน้าวงกับนางเอกสาวนี่ไง
โอ้
นี่ไง
บัดบัดได้แท้หัวหน้าโจรแร่งเร่งงานกลับไปเฮ็ดงานจนว่าหัวงอกเบิด คิดหลายหลายอย่างงานบ่ทัน
ต้องแล้วนะมือนั้นโทรไปหาเอาสุมือ
เออ
ขอบคุณนะคะ มาแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ่ กล่องของขวัญที่อยู่กับน้อง มันเป็นกล่องของเขา เอาอัน อันหนึ่งคือจังมีโบซุมจังหนึ่งคือบ่มีแหม่นเป็นจั่งใดนี่โอ้ย คือใส่ซีงานหนึ่งคือหลุดไวแท้โอ้ยแต่หิวน้ำนี่ได้จักคลิปมื้อนี่
อันใดเดี๋ยวนี้จ้ะยังไม่ทันได้ได้อย่าคลิปเลยจ้ะพี่ยังไล่สุดอยู่ทางหน้าพุ่นน่ะ
บ่ เต้
ของเขามาฮอด
หาศพมึงเอ้ยผู้หนึ่งถ่ายคลิปไว้ไลฟ์สดข้างหน้ามาศูนย์เถอะเนาะโอ้ยอืมฝนใหม่เหรอ
ผลใหม่
มาแล้วเหรอ
โชว์แค่เพลงเดียวนะ
เพลงไหน
ละน้อยเท่านั้น
โอเค เอาไปใส่หน่อยเถอะ
เดี๋ยว
แดนเซอร์นึกว่านกหัวจุก
ไปยังก่อน
ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวนี่แหละอันนี้จะเพลงเป็นเพลงละน้อยเท่านั้น
โอเค โอเคเอาเลิ
แล้วก็
ศ
คัดเป็นเซตเอเท่านั้น
อะไรล่ะ
อ่ะปาลงมาหาหน่อยสิปาลงปาลงมามาหาหน่อย
แต่วันนั้น แต่วันนั้นเซตเอก็โพสต์ด่าละน้อยนะ
เออ
ร้องเพลงครึ่งหนึ่ง
อันนี้ถ้า A A บวกบวกบวกไปอีกนะ
เออ ว้า
มีหลง
เหรออีหลง
มีน้ำหวาน
อีหลงว้าตายแล้ว
เอาใครอีก
เอบวก
เจ๊หลงมันเต้น
อุ้ยแต่สวยอ่ะแต่สวยก้านเท่าไหร่นะ
นี่ไงเจ้าของผล
เอานี่เหรอครับ อันนี้ก้านเท่าไหร่พี่
ร้อยสี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบห้า
แล้วเธอคิดดูกี่ก้าน
สามพันครับ
สามพันก้าน
เพลงเดียว
แม่
แล้วเธอคิดว่าไงเอาอ่ะ เชื่อหรือยัง
พี่นุชบอกเพลงเดียว
จริง
สามพันเส้น เพลงเดียวครับ
เดี๋ยวมันจะไปอยู่ในโชว์อะไรก็คือติดตามชมนะ
สี่เพลง เอ้สี่นาทีแค่นั้น
ๆอ่ารอดู รอดู
อืม แต่ว่า แต่ว่าขนซุ่มพี่น้องเห็นเมื่อวานที่เคลื่อน ไก่ถือน้ำหอนบ่แม่นมันถือฝน
คือฝน
ถือฝน ว่ามันไก่เป็นหวัดเพิ่นว่า มันถือฝนธรรมดาหลายยามฝนให้มันหนีหน้าฝนก่อนมันเนี่ยมันก็จะฟูแบบเนี้ย พอใส่ใส่แค่ ไม่บ่กี่ก้านน่ะคือมันเต็มแล้วแต่น่ะ
คนละก้านได้ไหม
ฮะ
คนละ คนละก้านไส้มาแล้วแล้ว ให้เกียรติศิลปิน เออ
คนละก้านก็คือต้องใส่แบบเป็นแบบ
เออ
บิกินี่นะ เหมือนยุคเพชรพินทอง
ยุคสมัยก่อนเนาะ
เออ
เธอเปิดเพลงอย่างนี้
อุ้ยเลิศเนาะเนี่ย
มันเป็นสีน้ำเงินพาสเทลแล้วนี่
เออเนี่ยเป็นพาสเทลเนี่ย
สีพาสเทล
โอ้ย
ก็โชว์นี้ก็มอบให้เลยค่ะ ละน้อยนะฮะ โดยนำทีมโดย
อ๋อเราก็ต้องมาพันอย่างนี้อีกใช่ไหม
ใช่ พันให้มันเสียบ
ต้องมาพันอีกนั่งพันอีกสามพันก้านเหรอ
ใช่
ตายแล้ว
ทั้งนับทั้งพัน
ศิลปินอยากศิลปินอยากใช้ศิลปินต้องพันเอง
เออ
พันเองไหม
นิ้วล็อกหมดแล้ว ให้ศิลปินมาพันเองเหรอ
เออ
หัวหน้าโจเลยค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวก็จัดการก็ไม่ต้อง
เออ
คิดมากก็หวานฝั่งหนึ่งหลงฝั่งหนึ่ง
โอ้ย
ไปอยู่แล้ว
แต่โชว์ละน้อยขอยืมตาลปัดเพลงหัวหน้าหน่อยนะ
ได้ได้ได้
มันเยอะไง เอามาใส่ให้หน่อย
วันเปิดวงไม่พอใจนะ อยากได้เพิ่มอีกแปดนะ
เหรอ อะอาใส่อีกเหรอ โอ้ ตายแล้
ไม่ไม่พอใจนะหน่อยด้วยนะ
ว
ขอเพิ่ม
บอกแดนเซอร์ถือประแดกปากแดงขึ้นไปด้วยนะ <laughs> โอเคพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าครับ